เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเรา
ถาม
เออ ก่อนก็มาทำอะไรเดีย เจีย come on
เป็นอะไร
กองมา
아니야, 너도 해야지.
มา
แล้ว
ย่าสวยมาก
ครบแล้วค่ะสี่ท่านค่ะ
เป็น
呃，各位老师晚上好。
เดี๋ยวขอสื่อ
呃，各位老师晚上好，我这边代表微博博主草莓牛奶味的哈鲁。
อ่าอ่าโอเคอ่าประมาณนี้อ่า
ไม่มีใครอยากอยู่
เดี๋ยวขอคนนี้ก่อนนะคะเป็นสื่อจากจีนค่ะ
ได้ครับผม
Hello，各位老师晚上好，我这边代表微博博主草莓草莓牛奶味的哈鲁，向发起人 Xu Minghao 老师提问。呃，徐老师去年解锁了非常多的新身份，活跃在综艺，也发表了第一张充满个人风格的中文 E P。这次又来到创造营亚洲第二季当了发起人。那么想问问你，二零二五年会进行什么新的尝试吗？
二零二五年，希望在音乐上有更大的突破，然后最近也在努力的去创作，希望可以把自己的音乐然后带给更多的人。
好的，谢谢老师。呃，我代表媒体湖南娱乐向发起人 Xu Minghao 老师提问。之前也当过男团选拔节目的舞蹈导师，这次以发起人的身份来到了创造营亚洲第二季，不仅是身份上的提升，也是一次全新的体验。请问这次作为发起人有什么不同的感受吗？
呃，这一次作为发起人，对于我来讲，呃，我会把我这近十年来所有的经验，然后全部都分享给学员们，然后也希望可以帮助他们通往梦想的路，可以助他们一臂之力。
好的，谢谢老师。嗯呃，接下来代表媒体湖南娱乐向导师袁娅维 Tia 老师发起提问。学院学员的文化背景、音乐风格很不一样，那作为导师，面对不同的音乐风格，是否会有不一样的评评判的标准？会如何去帮助学员们找到自己的风格？
嗯，我觉得这个舞台其实就是让大家去展示自己的一个机会的舞台，但是反而这种不同文化、不同元素的这种啊呃，每个人的个性，我觉得在这里可以得到融合。然后呢，他们之间也会互相的去啊、呃，像一面镜子一样，去互相的去照，就是审视或者是去观察自己。所以在这舞台上，我觉得其实大家都可以相互学习，然后是一个非常多元的舞台。然后我觉得在这里，其实大家的成长可能会相对较更加有挑战一些，因为它很多元。但多元意味着更挑战更多，但也意味着他的啊、呃、成长会更加有，我觉得更加有有有深度和深刻或者有趣。对，所以我也非常非常期待可以在这里啊，陪同大家一起成长，然后包括我自己，然后跟几位导师一起，然后大家一起啊，呃，去发现，然后去创造，我觉得这个非常非常重要，所以对，很期待。嗯。
好的，谢谢老师。
嗯。
呃，接下来代表媒体芒果妈妈向导师袁娅维 Tia 老师提问。呃，姐姐也不是不是第一次担任男团选拔类节目的导师了，
嗯。
想知道你心中作为成团的成员必备的素质和要求是什么？
我觉得如果要成团的话，呃，起码必须要像他们两个一样，就是他们俩身上有真正非常优质的男团的这个这个，对吧？
对对对。
对对，非常优质的这个气质和他的
แบบอย่าบอกนะ บอกนะ
这个功底，我觉得这个是啊啊，呃，是一个一个参考，也是一个呃呃呃呃，就是一个鼓励。然后我觉得，但是呃，其实我我我比较喜欢有未知的感觉，因为在这里大家每一个人的风格都不一样，反而我会更期待他们在未来给我们惊喜。所以我觉得未来的事情就交给未来，但是现在我们把每一步都做好，舞台做好，然后他们的音乐做好，所以我觉得我要 follow the heart。
Yes.
嗯，
OK，谢谢各位老师，谢谢，辛苦了，辛苦了。
<laughs>
谢谢。
Thank you. Okay.
โอเคค่ะเรียบร้อยครับ
레진이다.
เสียเสียขอ
อ่ะ
โอเคครับผม
อนุญาต
สื่อไทยเริ่มเลยค่ะ
เดี๋ยวเลยเขาทาง ต่อเลย
เชิญเลยครับ
อ่ะจากช่วงรายการซีซั่นหนึ่งนะมาเป็นซีซั่นสองซีซั่นนี้จะมีความพิเศษอะไรบ้างอะฮะ
อะไรบ้างครับ
อ๋อเอ่อเอ่ออย่าอย่างแรกเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า energy ใหม่ เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเป็นเอ่อน้องๆผู้หญิงที่
อา
อ่า
ที่มาแข่งใช่ไหมคะ รอบนี้ก็จะเป็นเอ่อน้องๆผู้ชาย ก็อย่างแรกเลย energy นี้เปลี่ยนแน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญมีพวกเรา
อืม อา
<laughs> ที่เหมือนเดิมคือเจฟนะคะที่ที่มาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง
อ่า
อาใช่ครับ
อือหือ
เหตุผลที่แต่ละคนมารับงานนี้ค่ะของพี่ย่าเห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
ก็
ใช่ค่ะ ก็เอ่อจริงๆแบบหวั่นใจนิดหน่อย เพราะว่าปกติเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่ารู้สึกว่าอ่ะเอ่อเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะก็อยากจะอยากจะส่งต่อนิดหน่อยค่ะ
อืม
เท่าที่จะทำได้
ครับผม
พี่แบมครับ
แบบแบบเป็นไงบ้าง
ผมเหรอครับผม อะไรเหรอครับ
ๆทำไมถึงตัดสินใจมา
อาได้ได้
ก็ตัดสิน
รับงาน
ตัดสินใจมารับเนี่ย
ใจมาเป็น mentor
ว้า ว มาอะไรอีกแล้วครับผม
เป็นโปรดิวเซอร์
เอ่อ จริงๆผมว่ามันก็หลาย ๆ อย่างนะครับผม ก็ผมว่ามันน่าจะถึงเวลาสำหรับผมแล้วแหละครับที่แบบว่า อ่า จริงๆมันมันมีหลาย ๆ โอกาสแหละครับที่เข้ามาอยากให้ผมเป็นแบบว่า mentor อย่างเงี้ยครับผม แต่ว่ารอบนี้ผมก็แบบ อ่า ซีซันที่แล้วมีพี่แจ็คสันด้วยอะไรด้วย อะไรเงี้ย ผมก็แบบลองถามพี่แจ็คสันบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย พี่แจ็คสันเขาก็เชียร์ ผมก็เลยแบบ อ่า ก็แบบลองดูสักรายการหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงครับผม แล้วก็ยังไงก็ enjoy อยู่กับ กับ อ่า การเป็น mentor ครับผม ไม่ ไม่ ไม่ได้โหดขนาดนั้นครับ
เราดุเรื่องเราดุใจ
ผมเหรอครับ เอ่อ ตรงไปตรงมาดีกว่าครับผม จะแบบว่าไม่อ้อม
อ่า
ไม่ ไม่พูดอ้อม ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบว่าไม่พูดเอาใจคนสักเท่าไรครับ คือก็แล้วแต่ ถ้าคิดยังไงก็บอกอย่างงั้น
อ่า เมื่อกี้พี่ย่าบอกบอกเวทีว่าคำแนะนำของของแบมแบมมีคุณค่ามากกับน้องๆเด็กฝึกทั้งหลาย
อืม
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
เออเอาจริงคือตอนที่ผมแบบว่าเพิ่งเดบิวต์เนี่ยมันก็มีหลาย ๆ คนที่แบบว่าเขาเป็นรุ่นพี่ผมแล้วเขาก็แบบว่ามาให้คำแนะนำใช่ไหมครับผมซึ่งเอ่อน้องๆตอนนี้เนี่ยผมว่าเขาอาจจะมองผมเหมือนรุ่นพี่ที่ผมแบบว่าเคารพในเมื่อก่อนนะครับผมซึ่งการที่มีรุ่นพี่ดีๆมาแนะนำเนี่ยผมว่ามันทำให้เอ่อแบบว่าอนาคตของน้องๆเขาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไปได้เลยครับผมก็เลยอยากที่จะเป็นอ่ารุ่นพี่ให้กับน้องๆเขาเหมือนตอนที่ผมมีรุ่นพี่ตอนนั้นเหมือนกัน
อ่ะป่านถามดีเอสที่ไหนนะว่าตัดสินใจมารับ mentor
กับการมาร่วมงาน
อืม
首先能在这里和学员们一起去来做这这档节目，非常的开心。然后 Seventeen 也马上开演唱会了，也是在这里，希望大家也多多支持。
对
ก่อนอื่นเลยก็คือรู้สึกดีใจมาก ๆ ครับที่ได้มาเป็น mentor ในรายการ CHUANGAsia แล้วก็ Seventeen ก็จะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ที่กรุงเทพอย่าลืมไปชมแล้วก็ติดตามกันนะครับ
어, 어, 너무 갑자기 홍보해버렸네. <laughs>
没事。
อ่ะเชียร์ฮะ
การทำหน้าที่ mentor กับเด็กหกสิบคนเป็นไงมันมีความยากง่ายแค่ไหน
因为这个节目有六十多个学员，然后有你有没有觉得哪哪些地方是比较难的？
我吗？
对。
啊，
ใช่ใช่
比较难的，嗯，我觉得首先做走这条路就是非常难的一一个选择，不容易。对，然后也希望啊、所有的学员们可以突破困呃突破突破困难，然后走向他们的梦想。
อือฮึ
จริงๆแล้วความยากก็คือการที่ได้เลือกเดินทางเป็น idol เนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วเป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นการที่พอเราเลือกตัดสินใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านความยากลำบากแล้วก็อุปสรรคของตัวเองไปและทำความฝันให้เป็นจริงให้ได้ในวันนี้
อืม
ค่ะ
ป่านถาม
ครับผม
คุณเทียค่ะ
คุณเทียให้หน่อยครับ
เทียบ
การที่ตัดสินใจมาทำ
การ
哦，同样的问题吗？我觉得明浩刚刚说说的特别好，但是我觉得其实就是，哎，问题再说一遍。
ขอคำถามอีกรอบ
การทำหน้าที่
<chuckles>
การตัดสินใจมารับ
来 这档节目
mentor mentor เด็ก
งานนี้
决定来这里做导师是什么感觉？
啊，我觉得就是，嗯，在这儿来是当时我第一次，我第一次来到就是国外，然后做导师，所以其实肯定是从文化上就不一样。然后，但是在这里有很多多元的啊、文化交流，然后我觉得，但是大家的梦想都是一样的，大家都是为了一件事情在做，就是 to be the best on the stage。我觉得 this is the only thing that everybody gets together。所以我觉得其实虽然来自不同的地方，但是我觉得大家的目标是一样的。所以我也期待就是啊、呃，自己可以在这里的成长。对，我们一起期待大家。
อือฮึ Yeah. Yes.
嗯嗯。
เป็นครั้งแรกของคุณ Tia เลยค่ะที่เดินทางมาเป็น mentor แล้วก็ทำงานที่ต่างประเทศด้วยที่ประเทศไทยรู้สึกเป็นไง เกียรติมากๆ แล้วก็จริงๆ แล้วต่อให้เรามาจากหลายๆ culture หรือหลาย ๆ ประเทศที่แตกต่างกัน แต่ว่าเรามีความฝันเดียวกันก็คือการเป็นไอดอลหรือว่าการทำความฝันให้เป็นจริง เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าควรจะทำให้ดีที่สุด be your best แล้วก็เมื่อกี้ประโยคภาษาอังกฤษที่เขาพูดไปค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะผ่านความยากลำบากนี้ไปให้ได้ แล้วก็จะมีความช่วยเหลือของ mentor ทั้ง สี่ คนที่จะคอย support ทุกคนให้ทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ได้เริ่มงานกันไปแล้วเห็นน้องๆทั้ง หกสิบ คนเป็นยังไงบ้างคะพี่ย่า
ชื่นใจ
ชื่นใจเลยเหรอ
ชื่นใจอ่ะเอาจริง ๆนะคะ ถ้าถ้าไม่ได้พูดถึงแบบอ่ะอ่ะย่าอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องเต้นหรือว่าร้องขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าที่แบบแบบแน่ใจมากๆคือ หกสิบ คนเขามีเขามีแบบเสน่ห์อะไรก็ไม่รู้ที่ดึงดูด ก็ซึ่งไม่แปลกค่ะ เพราะว่าคนที่มาแบบอยากมาแข่งอันนี้มีตั้งแบบสามหมื่นกว่าคนใช่ไหมคะแต่เหลือแค่ หกสิบ คน ทุกคนมีเสน่ห์ในในแบบของตัวเองมากๆหนูว่ามันแล้วแต่คนดูแล้วล่ะว่าว่าจะแบบคนไหนจะเข้าตาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับย่ารู้สึกว่าทุกคนน่าติดตามหมดเลย
อืม
ค่ะ
มีติ๊กถูกไหมคะ
อูเยอะแยะเต็มไปหมด
แบมบอกว่ามี
มีมีคนหนึ่ง
จริงเหรอ
พี่ย่าปักเมนแล้วเหรอ
เพื่อนมีคนหนึ่ง
มีปักเมนไหมเราเป็น mentor มีปักเมนไหม
หนูว่าบนทุกการแข่งขันของเขา มันจะมีสักหนึ่งสองคนที่แตะตาค่ะ แต่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
อืม
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
สุดท้ายเราจะยากไหมในการตัดสินใจว่าเลือกใครสักคนหนึ่งเข้าผ่านให้ผ่านเข้ารอบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพวกเราไม่ได้เป็นคนเลือกนะ
หนู แต่เราไม่ได้เลือกนะ
เออ
เราเราแค่ชี้แนะเฉยๆเอ้ย
ชี้แนะ
แล้วอะไร
ทำถูกนะ
อะไรที่ได้แชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆไปแล้วบ้างคะ
เอ่อย่าก็จะเน้นไปทางการแสดงมากกว่าค่ะแบบวิธีไหนที่จะหาอาวุธที่ดีที่สุดในตัวเรา แล้วก็ให้คนเห็นว่าแบบเรามีเสน่ห์ในด้านไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ผมเหรอครับติ๊กถูกใครอะเหรอ
ได้เจอทั้งหกสิบคนแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อรู้สึกยังไงเหรอครับผมอ่ะผมผมว่าดีนะครับ คือจริงๆ มันมีหลายหลายรายการออดิชั่นที่ออกมาให้เราได้ดูกันอยู่ทุกวันนี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งเอ่อมันก็มีหลาย ๆ อันที่แบบว่าดูแล้วแบบอ่ะบางทีมันอาจจะแบบว่าแบบไม่ได้ตามเกณฑ์ที่เราหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่ารอบนี้ผมว่าน้องๆหกสิบคนเนี่ยคือดีกว่าที่ผมคิดครับผมเก่งกว่าที่คิดนะครับผมแล้วก็เหมือนเขามีพื้นฐานมาครบพอสมควรครับผมซึ่งเอ่อผมว่านอกจากแค่ดูว่าแบบว่าใครหล่อใครสวยอย่างเงี้ยผมว่ารอบนี้สามารถดูการร้องการเต้นได้เลยจริงๆเลยครับผมว่าทุกคนน่าจะ enjoy
จริงๆเด็กๆมาจากหลาย ๆ วัฒนธรรมหลาย
เออ
ๆ ประเทศอะไรอย่างเงี้ยเรา grooming เขายังให้กลายเป็นหนึ่งเดียวได้ เป็นน้ำหนึ่งเดียว
จริงๆผมว่าการทำ music เนี่ยมันไม่เกี่ยวว่าเราต้องมาจากที่ไหนนะครับผมมันอาจจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันในแนวเพลงครับแต่ว่าถ้าคนที่รักเพลงจริงๆเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสไตล์ไหนถ้าเกิดเรามาเอ่อทำ music ด้วยกันเนี่ยผมว่ายังไงมันก็เป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้วครับผมซึ่งผมว่า music เนี่ยมันเป็น เขาเรียกอะไรครับมันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่นำหลาย ๆ คนเนี่ยมาเป็นมาร่วมจุดเดียวกัน โดยที่แบบว่าไม่ต้องพูดภาษาเดียวกันก็ได้
อืม
มีติ๊กถูกใครใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
มีคนเดียวเลยครับจริงๆ
คนเดียวกันหรือเปล่า
คนไหนทำให้ใจเต้น
คนละคนกัน
แบมคนไหนทำให้ใจเต้น
แสดงว่าแบมก็รู้ว่าของพี่ย่าคือคนไหน
มีแชร์กันไหม mentor มีแชร์กันไหมว่า
ก็มีครับผม
สีหน้ามันค่อนข้างจะบ่งบอก
ผมเอ่อ
I I know I know who.
อืม
I know I know I know
คือแต่ยังไงไม่ว่าพวกเราจะติ๊กถูกใครเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าคนนั้นเนี่ยเขาจะแบบว่าได้เดบิวต์ไหมในที่สุดเพราะว่าจริงๆคนที่เลือกจะเป็นคนดูทุกคนนะครับ
และแบมแบมได้แชร์ประสบการณ์อะไรให้กับน้องๆทั้งหกสิบคนบ้างคะ
เออก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแชร์เรื่องเทคนิคมากกว่าครับผมแบบว่าเอ่อการแบบว่าการเต้นการร้องเนี่ยแหละครับผมแล้วก็แบบว่าแบบว่าการเขาเรียกว่าไงครับผม ไม่ใช่การวางตัวสิแต่ว่าการที่อยู่ทำสิ่งไอสิ่งนี้อยู่มันการแข่งขันมันสูงด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยซึ่งเอ่อถ้ามันผมบอกน้องๆเขาว่าถ้าเกิด you อยากทำเนี่ยจริงๆอ่ะคือ you ไม่ต้องแบบว่าบอกพวก I ก็ได้พวก I จะรู้สึกกันเอง ถ้าเกิด you อยากได้จริงๆประมาณนั้นครับใช่ครับ
อ่ะมาทางฝั่งนี้กัน
อือฮึ
สองท่าน
ฝากให้ฝากถึงน้องๆ หกสิบ คนว่าเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงกับ
เอ่อ
การแข่งขัน
การแข่งขันนี้
啊，嗯，我觉得这一次的机会非常的不容易，然后你们也很幸运，希望你们可以抓住这一次机会，然后在这半年的时间里可以提升自己，然后离自己的梦想越来越近，加油！
加油
โอกาสในครั้งนี้เป็นอะไรที่ได้มาไม่ง่ายเลยหวังว่าในเวลาระยะเวลาครึ่งปีต่อจากนี้อะค่ะในการแข่งขันทุกคนจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำความฝันให้เป็นจริงสู้ๆครับ
อ่ะเทียร่าเทียร่ามีคำแนะนำไหมฮะ
嗯，我觉得就是其实他们拥有最最 powerful 的东西就是他们的年轻，就是他们很年轻，他有很多时间，但是他们也同样面对了很多挑战，是因为现在有更多更多的要求，高要求，所以就是希望他们可以挑战自己在这个阶段的人生，然后希望他们可以找到更好的自己。
จริงๆแล้วสิ่งที่น้องๆมีและเป็นสิ่งที่ดีและ impact powerful ที่สุดเลยก็คือการที่น้องยังเป็นเด็กอยู่ ยังมีความฝันและสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เอ่อจะมีได้อีกในอนาคตเพราะฉะนั้นการที่น้องๆยังเด็กอยู่อยากให้ทุกคนทำสิ่งนี้ให้เต็มที่เพราะว่าการเดินทางเส้นทางนี้มันจะมีความยากลำบากมากมายรออยู่ให้ทุกคนไปพ้นขีดจำกัดให้ได้ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็สู้ๆ
That is so true.
พูดถึง
Yeah.
พูดถึงเจฟนิดนึงค่ะเขาไม่อยู่นะ mentor เจฟเป็นไงบ้าง
ได้ครับ
เพื่อนหาย
เป็นยังไงบ้าง
เจฟพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟดุนะครับผม
เจฟดุ
Jeff Jeff is kind of tough.
Yeah.
<laughs> That's what he just said too.
Yeah. พี่เจฟดุครับพี่เจฟตรงไปตรงมาครับผม แต่ว่าชอบเล่นมุกครับพี่เจฟแล้วก็มุกแป๊กด้วยอ่ะ
มุกแป๊กเหรอ
มุกแป๊กเหรอพี่
ทำไมแบมถึงสัมผัสได้ว่าเขาแป๊ก
แป๊กแป๊ก
เออพี่ยาว่าแป๊กไหม
การันตีดิ
ก็จะก็ก็เสียงแอร์ก็ดังขึ้นนิดหน่อยค่ะ
เออ
ใช่ครับผม
เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ครับผมว่าพี่เจฟแบบเขามีเขาเรียกว่าอะไรแบบแบบบางทีมันซีเรียสเนาะแบบว่า
โอ้
อ่า
เราเราสี่คนเนี่ยผมพี่เจเขาแบบว่าพยายามที่แบบว่าแก้บรรยากาศให้แบบว่ามันคลี่คลายขึ้นหน่อย
ค่ะ
เออ
เขาเลยเล่นมุก
อืม
ครับแต่ว่า dead air ยาวขึ้น
อ๋อมุกก็เลยเป๊ก <laughs> ช็อต feel
ไม่แต่พี่เจฟดีครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้คุยกับเขาเนาะพี่จ้าพี่ย่าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับผมก็
เออ no เพิ่งเจอกันครั้งแรก
อ้าวเพิ่งเจอครั้งแรกเหรอ
อ๋อ
ใช่
ครับผม
อ๋อเป็นอะไร
ค่ะ
อ้าวรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานมากเลย
ใช่รู้สึกว่าว่าว่าแบบเราเข้าขากันได้ดี
อ่า
แต่ว่าพี่เจฟใช่ครับผมว่ารู้สึกแบบเพิ่งเจอกันแต่ว่ารู้สึกเหมือนรู้จักพี่เขามานานมากๆแล้วครับผม
อืมอือฮึ
จริงๆพี่เขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วด้วยคือแบบเจอกันครั้งแรกก็มันเข้าขากันได้แล้ว
ฝากแบนผลงานเชิญชวน
สุดสุดท้ายแล้วพี่ย่าฝากติดตามหน่อยฮะรายการ
เชิญชวนสองนี้
อืม สำหรับวันนี้เหรอครับผมได้ครับก็ CHUANGAsia Season ทูนะครับผมยังไงก็ฝากพวกผม
เอาที่แถลงไปแล้ว
mentor ห้าคนด้วยนะครับแล้วก็เอ่อฝากน้องๆหกสิบคนด้วยนะครับผมยังไงผมว่ามันแตกต่างกับซีซั่นหนึ่งแน่นอนนะครับผมยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็มาดูติดตามกันว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะได้เดบิวต์เจ็ดคนนะครับ ผมพูดได้ไหมว่าเจ็ดคน ได้แหละมั้งไม่เป็นไรเลย
ได้
ได้แล้วล่ะ
โอเค
<laughs> ครับผม
พูดไปแล้ว โอเคได้ครับขอบคุณครับ
พูดไปแล้วโอเคขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวขอ insert รวมๆหน่อยนะครับ
ได้ครับผม이거 뭐 조금 사진 찍게.